เอานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกอะไรนะสัมภาษณ์
ไปสัมภาษณ์
สัมภาษณ์น้องตัวเล็กจากทีม phuket กัน
ใช่ เราจะให้กำลังใจคนที่ฟังอยู่ด้วย
ว่าอ๋อเหรอ
Attention please, attention please, for the final cup, for the final cup.
Well, smile.
U ten and Sigma Kira
Jesus, you're so bloody miserable.
Bottom team, please come to
Smiling, come on.
register, please. Please come to register, please. Thank you.
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะพี่มาจากชมรมกีฬาคณะวิทยาศาสตร์นะคะพี่อยากจะถามชื่อของน้องสองคนหน่อยว่าชื่ออะไรกันบ้างเอ่ยชื่ออะไรคะ
ชื่อเพนครับ
ชื่อนิกชื่อนิกกับน้องเพนอายุเท่าไหร่คะ
เพน
สิบหกกับ
หกครับ
สิบหกเท่ากันแล้วเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
กระทูวิทย์ครับ
ปทุมวิทย์
กระทูวิทย์ กระทูวิทยา
ก
กระทู้วิทยา phuket
อ๋อกระทรวงวิทยา phuket ใช่ไหมคะแล้วเป็นมายังไงเอ่ยถึงได้มาเล่น rugby เนี่ย
เพื่อนชวนครับ
อ๋อเพื่อนชวนแล้วน้องคะ
เห็นเพื่อนเขาเล่นกัน
อ่า
นี่ชวนเพื่อนไงเพื่อนชวนนี่ชวนเพื่อน
แล้วเคยเล่นกีฬาอื่นมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าเล่น rugby อย่างก่อน อ๋อเล่นฟุตบอลมาก่อนเนาะ อ๋อเล่นเปตองมาก่อนโหกีฬาแบบแตกต่าง
นี่มือตีมือตี
ไม่ดี อ่าใช่ค่ะแล้วก็ อยากถามว่าตัวเล็กขนาดนี้แล้วไม่กลัวคู่ต่อสู้ที่แบบตัวใหญ่กว่าเหรอคะแบบเป็นรุ่นพี่ที่แข่งกับน้องเมื่อกี้น้องไม่กลัวบ้าง
ก็มี
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีกลัวบ้างครับ
อ๋อก็มีกลัวบ้างแล้วให้กำลังใจกับตัวเองว่าไงบ้างคุยพูดกับตัวเองว่าไงบ้างเวลาคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย บอกว่า ให้กำลังใจว่าไงเอ่ยกับไม่เป็นไรเราเล่นได้อยู่แล้วเราซ้อมมาเยอะหรือว่ายังไง พี่ไม่ได้ทำโทษ <laughs> ไม่พูดเลยแล้ว แล้วแบบอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่แบบตัวเล็กแบบน้องๆบ้างที่มาเล่นอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นพี่ที่มาเล่นแต่ตัวก็ประมาณเท่าน้องอะไรเงี้ยน้องอยากฝากอะไรถึงพี่ๆเขาบ้าง สักนิดนึงสักนิดนึงให้กำลังใจให้กำลังใจ เอาน้องก่อนเลยค่ะ
ต้อง
บอกเลย
เออ
พูดเลยพูดเลย ให้กำลังใจให้กำลังใจพี่เขาหน่อยแบบน้องเล่นเก่งมากเลยในสนาม
หรืออะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับกีฬา rugby ที่อยากจะบอก
บอกไม่อันตรายอย่างที่คิด
ฮะ
ไม่ไม่เจ็บ ตัวอย่างที่เห็น
อ๋อแล้วเทคนิคการเล่นอะไรเนี่ยใครเป็นคนฝึกฝนน้องๆอะคะ
โค้ช
โค้ชที่โรงเรียนมีกีฬา rugby ด้วยเหรอ
มีครับ
เออครับ
มีอะไรจะพูดถึงเพื่อนๆไอ้พี่ๆที่เรียนอยู่มหาลัยบ้าง ให้กำลังใจพี่เขาหน่อยเร็ว เหมือนกับเดี๋ยวพี่เขาแข่งกีฬาเหมือนกันเนี่ยที่ยี่สิบเก้านี้ ให้กำลังใจพี่เขาหน่อย
สำหรับมือใหม่ก็ได้สำหรับมือใหม่
อ่าสำหรับมือใหม่ที่แบบเพิ่งเล่นครั้งแรก
คนที่ไม่เคยเล่นก็ได้พูดชวนเขายังไงดี
น้องสองคนนี้เริ่มเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่ป
ม หก ตั้งแต่ป หก เคยบาดเจ็บอะไรบ้างไหม ไม่เคยเลยระวังตัวดีมาก แล้วสนุกไหมคะกีฬานี้เป็นกีฬาที่สนุกไหมหรือว่าไง
สนุก
สนุกใช่ไหมเล่นแล้วก็สนุกแล้วที่ในทีมนี้ก็รุ่นเดียวกันเหรอคะหรือว่า
รุ่นเดียวกันมั่งโค้ชมั่ง
อ๋อมีโค้ชด้วย
ดูโพยครับ
แล้วเคยได้วันนี้มาแข่งอะไรเอ่ย
แข่งรุ่นโอเพ่น
แข่งรุ่นโอเพนแล้วได้รางวัลอะไรคะ
ตกรอบ
แล้วรางวัลก่อนหน้านี้
รางวัลก่อนหน้านี้คะเคยมีรางวัลอะไรบ้างหรือเปล่า ของที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ได้รับรางวัลหรือเปล่าหรือว่าไง เคยใช่ไหมแล้วใครชวนมาแข่งที่นี่คะ แล้วหลังเลิกเรียนนี่ก็ซ้อมทุกวัน ขยันมาซ้อมใช่ไหมคะมีขาดบ้างไหมเอ่ย ขี้เกียจไหมแบบขี้เกียจไหมกลัวเจ็บอะไรอย่างนี้มีไหม ไม่มีใช่ไหม
ไม่ขี้เกียจนะบอก
ไม่ขี้เกียจนะ
เออ
บอกเลยพูดเร็ว
<laughs>
พี่ๆเขาชอบขี้เกียจมาซ้อม
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีมีอะไรอีกไหมคะฝากบอกอะไรพี่ๆเขาหน่อยพูดสักนิดก็ได้อะให้สามคำ
สามคำเลย
สำหรับกีฬา rugby
สำหรับชมรมกีฬา rugby ค่ะช่วยพูดนิดนึง อ่ะน้องก่อน พูดเลย เป็นกำลังใจให้ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ มาเล่นกีฬา rugby ให้เยอะครับ
อ่าน้องล่ะคะ น้อง เออผมเป็นกำลังใจให้
ขอเป็นกำลังใจให้
พี่ๆทุกคนครับ
พี่ๆทุกคนครับ
มีโพยด้วย <laughs> โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอเคครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะ
พี่ถ่ายนี่ด้วยเผื่อจะ เผื่อจะพูดดีกับผม
ขอบคุณมากครับครับครับ